เอาอีกแล้ว
นอกนอกจากใส่อารมณ์และสายตากับคนรอบข้างและเธออย่านั่งใกล้ฉันเธอต้องมีลำดับถัดออกเอ๊ะองค์แม่ลักษมีไม่เป็นนะนั่งใกล้เธอก็นั่งเลยยังไงฉันก็ไม่โกรธเธอ
อืม ครับ ครับ น้ำมะพร้าวกระเด็นโดน
เอาไม่เป็นไร
<chuckles>
ตอนเล่นน้ำมะพร้าวเฉาะแล้วกระเด็นนะคะ
ครับ
ลูกศิษย์ที่เฉาะนะเขาเขาก็สั่นนะเขาก็หันไป
ครับ
แต่องค์แม่ลักษมีก็ไม่เป็นไรอย่างนี้ แต่ถ้าเป็นแม่กาลี สายตาไปแล้วนะทีนี้
<chuckles>
อยู่อยู่อยู่บ้านหลังนั้นหลังหลังก่อนที่จะย้ายมาที่นี่นะ
ครับ
ทำกับแม่ลักษมีมา หลายเดือนอยู่นะ
ครับ
หลายเดือนหลายเดือน
ที่มาให้คำทำนายจากดอกบัว
ค่ะแล้วก็มีการอาบน้ำนมหลายเดือนอยู่นะคะ
อาบน้ำนมคำน้ำนมอะไรครับ
ทีนี้อยู่ดีๆ แม่ทุรคาท่านบอกว่า เราไม่อยู่ที่เนี่ยแคบเอา ห้าสิบตารางวาแคบตรงไหนก่อน
ก็คือบ้านหลังนั้นก็คือใหญ่แล้ว เป็นบ้านดี้เดียวอะไรเลย
ใหญ่แล ว เป็นบ้านเดี่ยวเป็นอะไรแล้วถูก
ลูกศิษย์ก็มาได้อะไร
เอ่อแต่เป็นบ้านเช่านะคะของของญาติอาจารย์
ครับผม ครับ
เราไม่อยากอยู่ เชิงออกคำสั่งว่าต้องย้ายด้วย เราไม่อยากอยู่
ย้ายไปไหน ตอนแรกคำถามย้ายไปไหน
ย้ายไปไหน ย้ายไปไหนก่อนเราไม่มี เราเราไม่มีทรัพย์เราไม่มีเงินเราไม่มีทุนเราไม่มีอะไรทั้งสิ้น
ครับ ครับ
แต่เราจะย้ายว่า ย้ายไปไหนคะ เล็กเล็กก็ต้องทนค่ะคุณแม่คุณแม่ต้องทนค่ะเพราะว่าเราไม่มีทรัพย์ค่ะ ไม่เราไม่อยู่ไปไหนคะ ทุกคน
จะจะให้ อ่า ท่านปู่พระอินทร์ก็ไม่ได้ <chuckles> ปู่ไม่มี
ไม่ได้ ท่านปู่ท่านไม่แคร์ไม่สนไม่ไม่ไม่มีไม่มีเรื่องของสิ่งเหล่านี้
เออใช่ไม่ จะให้ธรรมทานอย่างเดียว อะไรอย่างงี้
ทีนี้ อยู่ดีๆมีโอกาส
ครับ
มันมีเรื่องราวของการที่จะได้บ้านมา จากเครดิต ต้องแจ้งว่าจากเครดิต
อืม ครับ
ของกิจการเก่า
ครับ
เพราะกิจการเก่าคือเราทำเสื้อผ้าส่งออก
ครับ
ที่มีมาในระบบบริษัท อยู่ดีๆอยู่ดีๆ มีเรื่องราวของคำว่า ก่อนก่อนจะถึงตรงนี้คือมันมีเรื่องก่อนหน้านั้นคืออาจารย์ต้องย้อนก่อนเนาะ
ครับ
มีเรื่องราวของการที่จะทำกิจการอะไรหลายๆรูปแบบ ที่อาจารย์ยัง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 อยากทำอยู่นะ
ครับ
ตอนนั้นยังไม่ได้เลิกไปเลย คิดว่าจะทำอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็จะมีการเรี่ยไรทุนจากเพื่อนๆหรือหรือหรือหลายคนที่มารวมกัน
ครับ
แล้วมันมีโอกาสที่ไม่สมหวัง
ครับ
มีโอกาสที่ไม่สมหวัง แล้วก็กลายเป็นว่าอาจารย์มีหนี้ซ้ำซ้อน มีหนี้ซ้ำซ้อนแหละและอาจารย์ก็หาวิธีการที่จะชดใช้หนี้ ว่าจะต้องทำยังไงดีเมื่อเมื่อเราเอาทุนเหล่านั้นมาที่จะสร้าง ทุนต่อไปหรือทำงานอะไรอื่นต่อไปแล้วมันไม่สมหวังในขณะขณะนั้น แล้วเราจะเอาเงินอะไรไปคืนเขาดี
ครับ
อะไรอย่างนี้ ประกอบกับตอนที่องค์แม่สั่งว่าจะต้องย้ายบ้านเราก็ย้ายไม่ได้หรอกเราไม่มีที่ บังเอิญมีคนแนะนำเราว่าซื้อบ้านไหม
อืม
ซื้อบ้านแล้วเราเหลือทรัพย์
ครับ
อ๋อ ซื้อบ้านแล้วเหลือทรัพย์ เราก็จะเอาทรัพย์ตรงนี้ไปคืนเขาไง ก็เลย เอาเครดิตกิจการเก่า มา เป็นการกู้ซื้อบ้าน
ครับ
ได้บ้านสองหลัง
แบบงง
แล้วไม่รู้ว่ากู้ได้ยังไง
ๆ <chuckles>
ยี่สิบสี่ล้านนะทุกคน
ได้แบบงง ๆ
หลังละสิบสองล้าน แต่จริงๆอ่ะ ครูบาอาจารย์ทำนายแล้วว่าจะได้
อืม
ประกบกับองค์แม่ไม่ยอมไงคะว่าให้เราย้ายบ้านแต่ย้ายไปไหนก่อนไง
คือตอนนั้นยังมองไม่เห็นเลยไม่รู้ทาง
ยังมองไม่เห็น ทีนี้พอได้บ้านมาอาจารย์ก็เอาทุกอย่างเนี่ยไปใช้หนี้
ครับ
ที่ที่ติดเขามานะ
ครับ
แล้วก็เป็นหนี้บ้านแล้วตัวเองก็ได้อยู่ทีนี้ก็ไม่ย้ายนะ
ครับ
ก็ไม่ได้ย้ายบ้านมันใหญ่เกิน กะว่าปล่อยเช่า
อืม
มันใหญ่ไป ก็ที่เป็นทุกวันเนี่ยค่ะ
อา ครับ
ใหญ่ไหมนะคะทุกคนใหญ่มาก ปล่อยเช่า ได้หนึ่งหลัง อีกหนึ่งหลังปล่อยเช่าไม่ได้ ไม่มีคนมาเช่า อ่ะ
อืม
ไม่มีคนมาเช่า ตอนหลังอยู่ดีก็มีคนมาเช่าอ้าว ไม่ต้องย้ายองค์แม่อย่ามาพูดไม่ย้าย
ครับ
ทที่องค์แม่บอกว่าจะย้ายบ้านนะ
ครับ
แล้วเขามาชี้จุดด้วยนะว่าที่นี่
อืม
เราไม่ย้ายเราได้ค่าเช่าบ้านตั้งเดือนละสี่หมื่น สองล็อกเป็นแปดหมื่น
อืม
อ่า เราก็คิดว่าสบายแล้ว สบายแล้วนะคะ เปล่า ขนาดมีสองล็อก
ครับ
องค์แม่ก็ยังบอกไม่ได้ฉันจะย้ายมา
ครับ
ทุกคนก็ยัง พูดอยู่เลยว่าไม่ต้องย้ายหรอก อยู่บ้านหลังนั้นมันสบายแล้ว
ครับ
มันติดถนน
ลงตัวแล้ว
ทุกอย่างลงตัว perfect
แต่มีแค่องค์แม่บอกว่า แคบไป <chuckles>
แค่ไป อยู่ดีๆอาจารย์ถูกกดดันน่ะ ถูกกดดันจากคนในหมู่บ้าน
อืม ครับ
กลายเป็นไม่ถูกกับข้างบ้าน คือรถไปจอดก็ไม่ได้ไปเรียกตำรวจไปเรียกอันนู้นอันนี้อันนั้น
อืม อ่า ลูกศิษย์มา มีปัญหาเล็กๆน้อย
โอ้มีปัญหา
ๆ เข้ามา
อ่า
ครับ
คนมาเช่าบ้านเราก็เป็นปัญหา
ครับ
ทำไงดี
<chuckles> ถึงเวลาแล้ว
องค์แม่บอก สงสัยมันจะเป็นเหมือนคำที่องค์แม่พูดแต่อาจารย์ก็รั้น
ครับ
รั้นค่ะรั้น ปัญหากับญาติตัวเองอีก
เพราะที่อาจารย์บอกว่าเราเช่า
อ่ะเช่า
อ่าจากญาติ
จากญาติ
ตัวเอง
ญาติกลายเป็น
อยากได้คืนขึ้นมา
ไม่เชิงว่าอยากได้คืน
ครับ
คือเหมือนกับเราจ่ายไม่ตรงเนาะ
อ๋อ
บางทีเราเลทไปห้าวันบ้างสิบวันบ้างก็ได้ปกติก็คือ
มันมีเหตุอะไรอาจารย์มันมีเหตุให้
มันมีเหตุ ใช่
ครับ
ก็คือเราทำผิดเขาก็สามารถติงได้ไม่ใช่ว่าเขาถูกหรือผิดเราอะผิดเราอะผิดชัดๆที่จ่ายล่าช้านะเอ๊ะทำไมมันลุมลุมแล้วก็ลุมแล้วก็ลุมบทสุดท้ายท่านมาพูดเลยว่าต้องย้ายแล้วก็เลยย้ายนะคะทุกคน
ครับ ครับ ครับ
ย้ายมาอยู่บ้านหลังนี้แหละแล้วก็รู้เลยว่ามันมันบ้านหลังนั้นไม่ได้จริงๆเพราะทุกอย่างที่เราทำกับองค์ท่านใหญ่ขึ้นตลอดเวลา
ครับ ครับ อ่า อาจารย์ครับ เดี๋ยว <laughs> ตอนนี้คือเราคุยมาถึงตรงที่ว่าอาจารย์สามารถสัมผัสหรือรับรู้กับครูบาอาจารย์
ค่ะ
ถือว่าเป็นครูบาอาจารย์อีก
อ่า
อีกสองพระองค์เนาะ ก็คือ
เป็นสี่พระองค์ไปแล้ว
เป็นสี่พระองค์จากสององค์ที่เป็นสายพุทธนะครับ ที่เป็นสายพุทธคือท่านพระอินทร์และก็ท่านปู่พญายมราช
กระโดดไปไปข้ามเป็นฮินดูเลย
ใช่ แล้วก็กระโดดมาเป็นอีกสายหนึ่งของสายฮินดู แล้วอาจารย์ก็อ่าพูดถึงที่ไปที่มาว่าไปเจออ่าองค์ท่านได้ยังไง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ แล้วก็ตอนนี้เล่ามาถึงตรงที่ว่าอ่าย้ายละสถานที่จากบ้านคิดว่าใหญ่แล้ว ย้ายมาหลังที่ใหญ่กว่าหลักสิบล้านยี่สิบล้านอะไรเงี้ย เดี๋ยว อี พี ต่อไปเราจะมาเจาะลึกกันอีกสเต็ปหนึ่งนะครับว่าอ่าเทพสายฮินดูที่อาจารย์สัมผัสได้หรือสื่อได้เนี่ยจะปาฏิหาริย์จะว้าวกับอาจารย์เรื่องอะไรบ้างที่ทำให้อาจารย์ว้าวไงครับ อยากอยากให้อาจารย์ฝากถึงอ่าผู้ที่ติดตามครับ
ได้
อยากให้อ่าว่า อี พี ต่อไปเราจะเจออะไรบ้าง
อี พี ต่อไปมันจะเป็นในลักษณะที่ความแตกต่างระหว่างสายฮินดู
ครับ
กับสายพระพุทธ ซึ่งเราเป็นสายพระพุทธเราก็จะมองสายฮินดูว่าเป็นสายที่เพ้อเจ้อเหลวไหล
ครับ
เป็นสายแห่งโมหะ
ครับ
เป็นสายพิธีกรรมพิธีการซึ่งไม่มีจริงอยู่บนโลกใบนี้หรอก
ครับ
เป็นเฉพาะกลุ่มเล็กๆเท่านั้นที่เชื่อว่ามีจริงนะคะหรือแหละอันนี้คำว่าเล็กของอาจารย์ไม่ได้แปลว่าอยู่ในสังคมประเทศเขานะหมายถึงสังคมที่อยู่ในประเทศเรา
ครับ ครับ
จะมีแค่กลุ่มน้อยที่มีความเชื่อตรงนี้
ครับ
เพราะส่วนมากก็คือพระพุทธโดยตรงแต่สิ่งที่อาจารย์จะพูดใน อี พี หน้านี้ ทุกคนจะได้เปรียบได้ว่า สายฮินดูที่เรารู้จัก
ครับ
กับสายฮินดูที่มาที่เนี่ย
ครับ
ความต่างมันเยอะมาก
ครับ
แล้วความคิดของใครบางคนอาจจะเปลี่ยนแปลงไปเลยก็ได้
ครับ
ติดตามความว้าวนี้นะ
ครับ แล้วก็ อ่า ส่วนตัวผมอะ ขนาดยังไม่ อี พี ต่อไปผมยังมีคำถามในใจเลยว่า แล้วสายพุทธกับสายฮินดูมาอยู่ร่วมกันได้ยังไง แล้วก็อยู่กับร่างเดียวกันได้ยังไง
อ่า อ่ะ
นะครับ เดี๋ยวยังไง อ่า ฝากกดติดตามนะครับผม อ่า อี พี ต่อไปนะครับผม
ค่ะ อ่านะคะขอบคุณนะคะ
ครับ ครับ
สวัสดีค่ะ